ทางอำนาจเก่า จะให้พิธาเป็นนายก ข่าวลือ <coughs> ล่าสุดจาก วงใน ได้ยินมา ก็ จะมา เล่า ให้กับพี่น้องชาวไทยฟัง ข่าวล่าสุดเกี่ยวกับการที่คุณพิธาจะได้เป็นนายกหรือไม่ได้เป็นนายก ค่อนข้างพลิกล็อก หลายคนกำลังบอกว่า อำนาจเก่า ไม่มีทางเลย ที่จะให้พิธาเป็นนายก แต่ข่าวที่หลุดออกมา กลับครับ ตกลง ทางอำนาจเก่า จะให้พิธาเป็นนายก เพราะอะไร3เหตุผล เหตุผลแรก เพราะคิดว่า หยุดความรู้สึก ของประชาชน ส่วนใหญ่ ไม่น่าจะได้ แล้วไม่อยากให้ประเทศ ปั่นป่วน 2เขาไม่คิด ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย พิธาเป็นนายกเนี่ย จะยาว เพราะเขาไม่เชื่อกัน ว่าการจับมือระหว่างเพื่อไทยกับ ก้าวไกล จะรอด 3อันนี้เหตุผลใหญ่ที่เขากำลังพิจารณากันอยู่ ก็ให้เป็นไป เพราะสุดท้ายแล้ว สัญญาที่ก้าวไกลมีให้กับประชาชน ปรับปรุงเปลี่ยนแปลง112แก้ปัญหาเรื่องทหารเรื่องตำรวจ แล้วก็เศรษฐกิจ ไม่น่าจะเป็นไปได้ ก็จะได้ให้ประชาชนนี่คือความคิดของอำนาจเก่านะได้เห็น แล้วก็ได้ผิดหวัง แล้วก็ได้ผิดหวัง กับก้าวไกล จะได้หยุด แล้วก็ดับไฟมันตรงนี้ แต่ถ้าเขาไม่ยอมให้พิธาเป็นนายกเนี่ย เขาก็เป็นห่วงกันว่าอำนาจ ความรู้สึก ที่ประชาชนที่มีก้าวไกลว่าโดนกลั่นแกล้งโดนนู่นโดนนี่เนี่ย ก็จะไม่ได้ทำให้ประชาชนส่วนใหญ่เห็นสักที ว่าสุดท้ายแล้วก้าวไกลทำตามความสัญญาไม่ได้ อันนี้เป็นข่าวที่ผมได้ยินมานะครับ ไปพิจารณากันเอง ว่าที่ผมได้ยินมาเนี่ย มีเขาเรียกว่ามวลใช่ไหมมีมวลใช่ป่ะมวลหรือเปล่า ไม่รู้ก็น่าสนใจดี แต่ฟังความคิดเห็นของ กลุ่มที่เล่าให้ผมฟัง ก็น่าสนใจ ว่าให้เป็นซะเหอะ เพราะสุดท้ายแล้ว ก็ไม่น่าจะทำได้ ประชาชนจะได้ผิดหวัง จะได้หยุดก้าวไกลตรงนี้ ไม่ใช่ว่าไปให้ประชาชนคิด ว่ากลั่นแกล้งไม่ให้พิธาเป็น แล้วก็ยิ่งใส่น้ำมันเข้าไป ก็ลองดูว่าเขาคิดถูกหรือผิด งั้นคุณพิธาครับ ถ้าคุณได้เป็นนายกจริงนะ ต้องระมัดระวัง ระมัดระวัง เขาเรียกว่าอะไรนะ มีด ที่จะมาแทงหลัง ก็ ทำให้ได้ อย่างที่ สัญญากับประชาชนเอาไว้ พวกเขา จะได้คิดผิด ให้กำลังใจนะครับสวัสดีครับ